สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะต่ายมาอัปเดตนะคะ การเปลี่ยนแปลงของ อี เอ็ม นะที่ได้ทำไว้นะคะ ให้ดูเมื่อคราวก่อนนะคะ ตอนนี้อายุครบหนึ่งสัปดาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนำไปใช้งานได้แล้วนะคะ ทุกคนการที่เราทำ อี เอ็ม เนี่ยเราต้องให้ระยะเวลาเขาในการหมักนะคะ ในการก่อตัวในการเกิดปฏิกิริยานะ ถึงจะนำไปใช้ได้ไม่ใช่ว่าผสมเสร็จปุ๊บจะนำไปใช้ได้ปั๊บนะคะ เราก็ต้องทิ้งให้เขามีปฏิกิริยาเกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูใกล้ๆนะ ทุกคนว่าแต่ละขวดนะคะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างค่ะ นี่เป็นขวดที่หนึ่งนะคะ สวยมากๆเลยนะ ภายในนะคะนี่ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามีเยื่อเป็นฟิล์มเยื่อนะคะ ต่ายก็เรียกไม่ถูกเป็นเยื่อหรือเป็นฟิล์มสีขาวๆนะคะ เกิดอยู่แล้วก็มีฟองเกิดขึ้นนะคะ ที่ผิวหน้าของ อี เอ็ม นะคะ นี่นี่ในขวดนะ ต่ายส่องเข้าไปให้ดูนะคะ อ่า นี่ค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ แล้วกลิ่นเขาหอมมากๆเลยค่ะ ทุกคน นี่ก็คือปฏิกิริยาเกิดขึ้นแบบสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขวดนี้นะคะ นี่ขวดถัดมา แต่ละขวดปฏิกิริยาเขาก็จะคล้ายๆกันนะคะ อ่า นี่เป็นขวดถัดมาก็จะเป็นฟองนะคะ เกิดขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวแต่ก็จะบอกนิดนึงนะคะว่าถ้าเราเอาขวดไปตั้งไว้ในที่ที่เงียบๆนะคะ ทุกคนแบบเงียบสนิทเลยเนี่ย แล้วเอาหูเงียบฟังนะคะ มันจะได้ยินเสียงซ่าๆ เสียงที่เขาเกิดปฏิกิริยานะคะ ยิ่งในช่วง สองสาม วันแรกนะคะ ที่ทำใหม่ๆก็คือจะได้ยินเสียงชัดเจนมากๆเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ขวดต่อมาค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ เขาก็จะมีฟองนะคะ อ่า มีฟิล์มขาวๆเกาะอยู่นะ นี่ค่ะ ลักษณะของ อี เอ็ม ที่เราทำนะคะ ก็จะได้ลักษณะมาคล้ายๆกัน ซึ่งการนำไปใช้นะคะ ทุกคน ต่ายก็จะเทใส่แก้วนะ เป็นเหมือนแก้วเล็กๆอะค่ะ เป็นเหมือนแก้วน้ำทั่วๆไปเลยเทประมาณครึ่งแก้วเอามาผสมกับน้ำประมาณ สิบห้า ลิตรนะคะ ก็ราดรดต้นพืชต้นผักเลย สิบถึงสิบห้า ลิตรนะคะ อัตราส่วนในการใช้ก็จะไม่ตายตัวค่ะ ต่ายก็จะนำมาใช้ในการรดต้นพืชต้นผักนะ สัปดาห์ละครั้งนะคะ อย่างบ่อยก็ประมาณ ห้า วันครั้งนะคะ แล้วก็ อี เอ็ม เนี่ยนอกจากจะใช้รดพืชผักแล้วนะ ก็ยังใช้ในการหมักดิน ในการหมักปุ๋ยด้วยเช่นกันค่ะ ทุกคน บางคนเนี่ยใครที่เลี้ยงสัตว์อย่างเช่นเลี้ยงปลาดุก เลี้ยงกบเลี้ยงไก่อย่างนี้นะคะ เป็ดก็ได้นะ เขาก็จะใช้ อี เอ็ม ตัวนี้แหละ ไปให้กับพวกเป็ดไก่กิน เอาไปใส่ในบ่อปลานะคะ อันนั้นต่ายไม่ทราบอัตราส่วนจริงๆนะ เพราะว่าต่ายไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลยนะคะ ไม่ได้ทำการเกษตรเกี่ยวกับ เอ่อ การเลี้ยงสัตว์เนาะ ก็คือบางคนเนี่ย เขาก็จะเอาไปใช้ในส่วนนั้นได้ด้วยนะคะ ก็ขยายวิธีเดียวกันเลยค่ะ ทุกคนประโยชน์เยอะมากๆนะ วันนี้มาอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ อี เอ็ม ของเราเป็นแล้วเรียบร้อยนำไปใช้งานได้ค่ะ อ่าจะเอาไปปรุงดินก็ได้เอาไปหมักปุ๋ยหมักดินได้เลยนะคะทุกคนตัวนี้ดีมากๆเลยช่วยย่อยพวกอินทรีย์วัตถุบำรุงดินบำรุงต้นพืชนะคะการทำแบบเอ่อการทำแบบนี้การขยายแบบนี้เนี่ยก็จะช่วยลดต้นทุนได้มากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เท่านี้นะคะมาอัปเดตให้ดูนะว่าแต่ละขวดเนี่ยเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะ ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ